สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน เป็นยังไงหนาวกันหรือเปล่าฝั่งนู้น โอเคใครเข้ามาแล้วเทสเสียงให้หน่อยนะครับว่าภาพชัดเสียงอะไรไหม อ่าเดี๋ยวแป๊บเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวปรับปรับมุมกล้องก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะมา สอน ว่าถ้าเกิดนะครับลูกค้าสนใจบ้านนะครับทำยังไงต่อดีอ่าโอ้โห อันนี้นะครับเพราะว่า บางคนนี่นะครับ อ่าสวัสดีครับนะครับวันนี้เรายืนอยู่ที่นะครับ อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นเป็นห้องเรียนของเรานั่นเองนะครับเมื่อเช้าก็ได้ไปทำภารกิจนะครับสั่งนู่นสั่งนี่นะครับสองสามหน้างานนะครับ วันนี้เหมือนกับเป็นคล้ายๆว่าเปิดเปิดการทำงานวันแรกก็ช่างก็ยังไม่เข้าเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้ก็เลยจะเอานะครับ หัวข้อว่าเมื่อลูกค้าเนี่ยสนใจบ้านทำยังไงต่อเพราะว่าที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราไปเจาะลึกตั้งแต่ว่านะครับการก่อสร้างการดูที่การซื้อที่การทำสัญญาอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเจาะลึกว่าถ้าลูกค้า สนใจบ้าน แล้วเราทำไงต่อดีนั่นแน่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวนะฮะใครเข้ามาแล้วนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีครับน้องกรณ์โอ้โหสวัสดีครับจากน่านครับหนาวมากโอ้โหหนาวนะน่าน น่านหนาวจริงๆนะครับนี่นะอยู่ขอนแก่นก็หนาวแต่วันนี้ ตอนเช้าเนี่ยสิบสี่องศาพอช่วงบ่ายมาก็ เท่าไหร่ตอนนี้ เริ่มร้อนแล้วผมต้องถอดเสื้อเลยเนี่ยฮะ จากน่านหนาวไหมโอ้โหนะครับสวัสดีครับโอ้ เอฟ ซี เราจากน่านก็มีจากเชียงใหม่แล้วก็จากเหนือจรดใต้เท่านั้นยังไม่พอนะครับมีจาก แอล เอ ด้วยนะครับพี่ติดตามนะครับติดตามเราทาง Facebook ทาง YouTube จาก แอล เอ นะครับก็ได้ความรู้ไปปรับใช้เหมือนกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าสวัสดีครับอ่าน้องกรณ์เป็นยังไงมั่งเนี่ยโอ้เนี่ยขึ้นขึ้นสองโครงการแล้วนะเนี่ยน้องกรณ์เนี่ยนะน้องกรณ์เป็นนักเรียนออนไลน์นะครับของเรานะครับรุ่นแรกๆตอนนี้ก็ทำ ไปน่าจะสองเฟสไปแล้วนะครับเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองก็น่าจะไปทำการตกลงสัญญาซื้อขายแบบมีเงื่อนไขนะครับเราก็ได้พูดคุยแล้วก็แนะนำน้องกรณ์ไปนะครับก็ไปสามารถที่จะไปต่อรองกับ เจรจาต่อรองกับเจ้าของที่แล้วก็ดำเนินการไปเลยอ่าเห็นไหมฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูหัวข้อตรงนี้ก่อนนะครับฉะนั้นหัวข้อเมื่อลูกค้าสนใจจองนะครับเราทำยังไงต่อนะครับมันจะมีสองกรณีนะครับกรณีแรกคือเรานะครับ จองก่อนคือเรายังไม่ได้สร้างนะครับสมมุติว่ากรณีแรกก็คือยังไม่ได้สร้างนะครับ ยัง ไม่ได้ สร้างนะครับ คือกรณีแรกตรงนี้คือเรายังไม่ได้สร้างนะครับถ้าเกิดเรายังไม่ได้สร้างมีลูกค้ามาสนใจนะครับโทรหาเราว่าต้องการดูบ้านนะครับเราก็พานัดลูกค้าหรือว่าพูดคุยกับลูกค้าเบื้องต้นนะครับแล้วก็พาไปดูหน้าโครงการไปดูว่าพื้นที่ตรงไหนล็อกตรงไหนลูกค้าสนใจนะครับก็พาลูกค้าไปดูลูกค้าสนใจปุ๊บอันดับแรกนะครับนะครับ เราจะต้องมีนะครับ ใบจองนะครับ ใบจองนี่หมายถึงว่าเราจะต้องมีนะครับใบจองก็คือเวลาลูกค้าสนใจเสร็จปุ๊บเราก็โน้มน้าวหรือพูดคุยกับลูกค้าว่าสนใจที่จะจองเลยไหมนะครับจองนี่หมายถึงว่ายังไม่ได้ถึงขั้น จะซื้อจะขายเพียงแค่สนใจจองไว้ก่อนนะครับวันนี้ไม่ สะดวกที่จะวางเงินนะครับ เยอะก็ แล้วก็ยังไม่ได้สะดวกทางเรื่องเอกสารก็จองไว้ก่อนเราก็นะครับออกใบจองให้กับลูกค้าว่า นาย เอ นะครับสนใจโครงการของเรานะครับ แปลงที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่นะครับเราก็ระบุไปนะครับแล้วเราก็ออกใบเสร็จให้เขาแล้วเราก็มีใบจองไว้นะครับหนึ่งฉบับส่วนว่าสัญญาจองนะครับจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อันนั้นก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการบางคนก็ ห้าพัน มั่งบางคนก็หมื่นหนึ่งมั่งครับคือจองไม่ต้องเอาเยอะแค่ว่าเขาสนใจจองเฉยๆนะครับเห็นไหมนะฮะ พอจองเสร็จแล้วนะครับอันดับต่อมานะครับพอเราจองเสร็จปุ๊บเราก็จะ นัดลูกค้าเนี่ยทำสัญญา จะซื้อจะขายก่อนนะสัญญาจะซื้อจะขายนะครับเนี่ยอันที่สองมันจะเริ่มตามมาแล้วนะนะ สัญญานะครับ จะซื้อ จะขายนะครับเนี่ยสัญญาจะซื้อจะขาย อันนี้นะครับบางคนนะครับมีใบจองเสร็จปุ๊บเขาก็จะเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะคุณพี่สะดวกที่จะมาทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับที่ดินกับพร้อมบ้านเนี่ย แปลงนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่บางคนก็สองวันสามวันเจ็ดวันก็แล้วแต่ที่จะตกลงกันนะครับพอเขาตกลงกันว่าจะมาทำวันนั้นนะครับเราก็นะครับให้ลูกค้าเตรียมเอกสารมานะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านใช่ไหมครับแล้วก็หนังสือรับรองนะครับเงินเดือนสลิปเงินเดือนเอกสารที่เราจะต้องแนบไว้นะครับก็คือนะครับ พอเราได้ตรงนี้มานะครับ พอได้ตรงนี้มาเสร็จปุ๊บอันที่สามนะครับ เราก็นะครับ เอาเอกสารที่เราได้เนี่ยไปทำการนะครับ ไปทำการตรวจสอบเบื้องต้นก่อน ไปนะครับ ตรวจนะครับสอบนะ เบื้อง เบื้องต้น อ่าเห็นไหม ใบสัญญาจองพอจองเสร็จปุ๊บนัดเขามาทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับทำใบสัญญาจะซื้อจะขายตรงนี้นะครับ บางคนเนี่ยพอจองตรงนี้บางคนจอง ห้าพัน นะครับ ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ พอจองเสร็จปุ๊บพอมาทำสัญญาจะซื้อจะขายอีกนะครับเขาก็จะนะครับอาจจะทำสัญญาอีกนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับถึง ห้าหมื่น อะไรก็ว่ากันไปเพราะว่าใบจองคือจองจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับห้ามให้คนอื่นนะฉันจะเอาแปลงนี้แหละนะครับแล้วฉันก็จะนัดมาทำสัญญาจะซื้อจะขายอีกทีนึงนะครับ พอทำสัญญาซื้อจะขายเราก็มางมัดจำนะครับ หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาท สามหมื่น บาทก็แล้วแต่โครงการของเรานะครับพวกตัวเลขอย่างนี้นะครับไม่ได้ฟิกตายตัวแล้วแต่นะครับอย่างผมเคยไปซื้อนะครับที่คอนโดนะครับที่ขอนแก่นเนี่ยนะ วันแรกเขาให้จองนะครับ ห้าพัน บาทนะครับพอวันจอง ห้าพัน บาทปุ๊บอีกอาทิตย์หนึ่งเขานัดผมไปทำสัญญานะครับสัญญาจองเนี่ยทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับจ่ายอีก สี่หมื่นห้าพัน นะครับก็เป็นทั้งหมดเป็นไง ห้าหมื่น แล้วเห็นไหม ฉะนั้น ทั้งใบจองใบสัญญาวันนั้นผมได้นะครับจ่ายไป ห้าหมื่น บาท อันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเราว่าเราจะทำแบบไหนคู่แข่งเขาทำแบบไหนเราก็จะทำเหมือนเขายังไงก็แล้วแต่ให้เราไปคิดกันเอานะครับ เพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยข้อสามเอานะครับเอกสารของเขาไปตรวจสอบหาความเป็นไปได้เบื้องต้นกับธนาคารก่อนว่าคนนี้สามารถที่จะไปต่อได้ไหม นะถ้าไปต่อไม่ได้นะครับเราก็กลับมาแล้วก็คืนเงินจองคืนเงินทำสัญญากับเขาก่อนนะครับแต่ถ้าไปต่อได้นะครับเราก็นะครับ พอไปต่อได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็อันที่สี่นะครับเราก็ก่อสร้างไปนะ ก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างไปเลยนะครับแล้วก็ก่อสร้างให้นะครับระหว่างก่อสร้างเป็นไงครับเนี่ยอันที่ห้านะครับ เราจะต้องนะครับ ให้ลูกค้านะครับผ่อนนะครับ ผ่อนดาว นะครับสัญญาพอไปตรวจสอบเบื้องต้นผ่านแล้วลุยนะครับพอลุยเสร็จปุ๊บเราดำเนินการก่อสร้างให้ลูกค้าไปเลยนะครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือนก็ว่ากันไปแล้วแต่ความสามารถของเรานะครับการบริหารจัดการนะครับพอเสร็จเรียบร้อยนะครับอันที่ห้านะครับระหว่างการก่อสร้างนะครับเราจะต้องให้ลูกค้า ผ่อนดาวนะครับ เราจะต้องให้ลูกค้าผ่อนดาวไประหว่างเราก่อสร้างบางคนอาจจะผ่อนดาวไปสามเดือนสี่เดือนนะครับอันนี้เราก็ให้เขาผ่อนไปอย่างโครงการของผมผมจะให้เขาผ่อนทั้งหมดสี่เดือนนะครับหรือว่าถ้าผมสร้างเสร็จก่อนนะครับเราสมมติว่าสร้างเสร็จสามเดือนก็ผ่อนสามเดือนเราก็ออกใบ ผ่อน ใบเสร็จเงินดาวให้กับลูกค้าไป นะครับอันนี้งงไหมครับเนี่ยนะอันนี้คือในกรณีที่ยังไม่สร้างนะนะ สวัสดีครับสวัสดีครับจากยะลาครับผมโอ้โหนะครับมาไกลมากหนาวน่าจะหนาวกันทุกอันเลยหัวข้อนี้น่าสนใจมากโอเคนี่เห็นไหมฉะนั้นเอา ปีนี้จะเอาแบบเด็ดๆนะครับลงลึกให้นะครับเพราะว่าทุกคนที่มาติดตามผมเนี่ยแสดงว่าสนใจที่จะ ที่จะทำอยู่แล้วฉะนั้นเรามาลงมือทำกันนะครับโอเคหัวข้อนี้ผ่านนะครับ ใบจองนะครับพอจองเสร็จปุ๊บทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับแล้วก็เอาเอกสารของเขาไปตรวจสอบหาความเป็นไปได้เบื้องต้นถ้าผ่านก็ลุยถ้าไม่ผ่านเราก็คืนเงินพวกนี้ให้กับลูกค้าไปนะครับ แล้วก็ทำการก่อสร้างแล้วก็ผ่อนดาวไปนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องผ่อนดาวตามประสบการณ์นะครับเอาตามประสบการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับบางคนนะครับ ใบจองอย่างเดียวจองแค่ ห้าพัน สัญญาจะซื้อจะขาย ไม่ทำนะครับแล้วก็ผ่อนดาวไม่ผ่อนดำเนินการก่อสร้างไปนัวเนียกันไปสามเดือนสี่เดือนเรารู้แล้วว่าเราจะทำแล้วจะได้ขายให้คนนี้แน่นอน พอถึงช่วงช่วงที่จะโอน ลูกค้าไม่พร้อมครับ ลูกค้าไม่พร้อมที่จะโอนลูกค้ามีเหตุผลต่างๆนานาที่จะไม่ซื้อเรานั่นแหละ ถามว่าเราไปบังคับอะไรเขาได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ ถึงได้มันก็ต้องมานัวเนียเรื่องไอ้คดีความอะไรกันไปนะครับฉะนั้นนะครับเรามีแค่สิทธิ์แค่ยึดเงินจองไป ห้าพัน บาทแต่ระหว่างการก่อสร้าง สามถึงสี่ เดือนมีลูกค้ามานะครับคนนี้จะเอาแปลงนี้ถามคนนี้ถามไปเราก็บอกว่าโอ้เอาไม่ได้คนนี้ผมทำให้ลูกค้าคนนี้อยู่ผมทำให้ลูกค้าคนนี้ปฏิเสธแล้วปฏิเสธเล่าเคสหนึ่งเคสสองไปเรื่อยๆ พอผลสุดท้ายเสร็จปุ๊บ ไม่เอาครับ พอไม่เอาเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ต้องหาคนใหม่แล้วทำให้เราเสียเวลาในการ รอคอยเขาถึง สามถึงสี่ เดือนครับ เสียอารมณ์นะครับเสียความรู้สึกนะครับแล้วมีหนำซ้ำนะครับยังเสียโอกาสให้กับคนอื่นๆด้วย ถ้าเราผ่อนดาวเข้าไปนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทนะครับสี่เดือนนะครับก็เป็น สี่หมื่น บาท แล้วก็มาบวกตรงนี้นะครับ ห้าพัน มาบวกตรงนี้หมื่นหนึ่งกลายเป็นว่า สี่หมื่น หมื่นหนึ่งห้าหมื่นห้าหมื่นห้าพัน พอ ห้าหมื่นห้าพัน ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นที่เขาไม่เอาอย่างน้อยเราก็ มีเงิน ห้าหมื่น บาทที่ ห้าหมื่นห้าพัน ที่เขา ผ่อนกับเรามาหรือถ้าเขาไม่เสียดายเงินนะครับก็ให้เขา เลิกไปเลยไม่ต้องเอาแต่ถ้าเขาเสียดายเงินเขาก็จะ ซื้อกับเราเราก็ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกไม่ต้องมาเสีย อะไรเสียเวลากับลูกค้าคนอื่นๆนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้อง ผ่อนดาวนะครับให้พวกเราไปพิจารณาเอา อ่าโอเคไหม ตรวจสอบเอกสารลูกค้าต้องทำ ที่ไหนครับอ๋อนะ ลูกค้าไม่มีเงินผ่อนดาว อ่าเดี๋ยวนะ ลูกค้าไม่มีเงินผ่อนดาวนะครับ กู้เต็มครับอ๋อถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีเงินผ่อนดาวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้าเขาเอานะครับถ้าเขาผ่อน ผ่อนได้ กู้ได้เยอะถ้าเขาไม่นี้ ถ้าเขากู้ผ่านแล้วถ้าเขาเอาของเราโอเคก็ดีไป แต่ถ้าเกิดในกรณีเขาไม่ผ่อนดาวแล้วพอเราเสร็จปุ๊บเขาเกิดว่าไม่เอาเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้ด้วยก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะพิจารณาโอเคนะส่วนนะครับตอบของน้องกรณ์นะครับก็คือเราไปตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับคือที่ไหนคือเราจะต้องไปติดต่อกับธนาคารว่านะครับเราจะพาลูกค้ามากู้นะครับ ซื้อขายบ้านเราก็ให้เขาตรวจสอบนะครับเบื้องต้นหาความเป็นไปได้ก่อนว่าคนนี้โอเคไหมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเล่าจากประสบการณ์จริงให้กับนะครับ พวกเราทุกคนฟังนะครับอ่าทีนี้นะครับอันดับแรกนะครับ ยังไม่ได้สร้างอ่าทีนี้นะครับ ทีนี้ถ้าสร้างแล้วล่ะนะครับ อันนี้หัวข้อที่สองนะครับ สร้างเสร็จนะครับ สร้างเสร็จแล้ว กรณีที่ว่าเราก่อสร้างไว้เป็นอันเลยแล้วมีลูกค้ามาสนใจเลยนะครับเออเฮียครับเฮียลุงครับอยู่ตรงไหนครับโอ้ พอดีผมสนใจบ้านของเฮียลุงครับผมผมก็ขี่รถไปพอไปแนะนำพาไปดูนะครับมีสนามหญ้ามีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำประเอิญลูกค้าประทับใจนะครับพอประทับใจเสร็จปุ๊บก็ step เดิมนะครับ ก็คือนะครับ ใบจองเหมือนเดิมนะครับอ่า พอใบจองเสร็จปุ๊บเราก็ถามว่าลูกค้าครับผมลูกค้าสะดวกที่จะทำนะครับสัญญาจะซื้อจะขายวันไหนครับนะฮะเขาก็นะครับทำนะครับตอนนี้นะครับสัญญานะครับ จะ ซื้อจะขายนะครับสัญญาจะซื้อจะขายนะครับเขาอาจจะแบบอย่างนี้ก็ได้ว่า คือพร้อมทำสัญญาจะซื้อจะขายวันนี้เลยเอกสารเขาเตรียมมาพร้อมแล้วทุกอย่างก็ได้ในวันเดียวกันนะข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยคือ อาจจะทำภายในวันเดียวกันก็ได้หรือว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าสะดวกเห็นไหมเราก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้าพัน นะครับถึง หมื่น นะครับ อันนี้ก็ตั้งแต่ หมื่น นะครับถึง ห้าหมื่น ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ตัวเลขพวกนี้ไม่ตายตัวนะครับทีนี้พอทำสัญญาแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ ไปตรวจสอบนะครับไปตรวจนะครับ ไปตรวจสอบเหมือนเดิมหาความเป็นไปได้ดูก่อนนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เสร็จปุ๊บนะครับ อันที่สี่นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ก่อสร้างอันที่สี่คือนะครับ รวบรวมเอกสารนะครับ รวบรวม เอกสารนะครับผม ของเรานะครับแล้วก็ของลูกค้านะครับ รวบรวมเอกสารของเราของลูกค้าแล้วก็เป็นไงครับเนี่ย ส่งนะครับผมเนี่ยนะ ส่งให้นะครับ ธนาคารนะครับ เราก็ส่งให้กับธนาคารนะครับได้เลยทำการยื่นกู้ไปได้เลยนั่นแหละนะครับก็คือข้อที่ห้าเนี่ยก็คือยื่นกู้เอกสารนะครับเนี่ย ยื่น กู้เอกสารนะครับ ได้เลยนะครับเห็นไหม ฉะนั้นถ้าเรานะครับพอยื่นกู้เอกสารเสร็จปุ๊บนะครับธนาคารเขาก็จะตีวงเงินออกมานะครับว่าคนนี้ได้เท่านี้คนนี้ได้เต็มแล้วเขาก็จะนัดจำนองกันนะครับคือเขาก็จะบอกอในขั้นตอนนี้ออกมานะครับฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราสร้างเสร็จแล้วขบวนการพวกนี้มันจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับที่ผมทำนะจะอยู่นัวเนียกันอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนเพราะว่าบางที เราเอกสารของลูกค้าเนี่ยพอไปเสร็จปุ๊บมันก็จะขาดเดือนนั้นเดือนนี้ขาดตัวนั้นตัวนี้มันก็จะมานัวเนียกันอยู่นะครับแล้วเขาก็จะนะครับยื่นของเราไปนะครับกว่าจะเสร็จกว่าจะอะไรช่วงนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือนพอหนึ่งเดือนเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ เราก็รู้ผลเลยว่าคนนี้ได้ขายไม่ได้ขาย นะครับคนนี้เอาไม่เอา นะครับถ้าไม่เอาเราก็หาคนใหม่มานะครับไม่ต้องไปเสียเวลาเหมือนข้อแรกนะครับที่ยังไม่ได้สร้าง นะครับเราก็ ก่อสร้างไปพอเสร็จปุ๊บไม่เอาเราก็เสียเวลาสองเดือนสามเดือนแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันอยู่แต่ถ้าเราสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเราส่งประเมินพอส่งส่งเอกสารไปนะครับแล้วก็สามารถรู้ผลได้เลยถ้าเกิดว่าพอรู้ผลเสร็จปุ๊บถ้ามีคนนะครับมาสนใจบ้านหลังนี้เราก็ต่อคิวไว้ก่อนนะครับพอเสร็จพอ เขาบอกว่าไม่ผ่านเสร็จปุ๊บเราก็รีบเอาคนนี้ขึ้นมาแทนมันก็จะได้แบบว่าลูกค้ายังไม่ได้ไปทางอื่นไงมันก็สามารถที่จะรู้ผลแล้วก็สับเปลี่ยนลูกค้าไปได้เลยทำให้เราไม่เสียโอกาสไปอ่าเห็นไหมฉะนั้นนะครับ เราก็คิดเอาว่าเรา จะสร้างก่อนจองหรือจองก่อนสร้างดีอ่าเห็นไหม ยื่นอ่ายื่นเอกสาร กี่วันรู้ผลครับอ่า ถ้ายื่นเอกสารไปตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะครับว่า หาความเป็นไปได้อันนี้ก็จะอยู่สองวันสามวัน ไม่เกินห้าวันขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่มากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องไป ตีสนิทกับเจ้าหน้าที่เขานะครับถ้ารู้ปุ๊บก็ไปนะอย่างของผม ก็ผมไปนั่งรอเอาแป๊บเดียวนะครับเพราะว่า ทำมาหลายเคสรู้กันนะครับโอเคเป็นยังไงอ่ะ ถ้าลูกค้าไม่มีอ๋อนี่ตอบไปแล้วอ่า ชื่อเป็นที่เดี๋ยวนะ ชื่อ ที่เป็นเจ้าของบ้านและ ขอก่อสร้างเป็นชื่อเราใช่ไหมครับ ชื่อเป็นอ่าถ้าเกิดกรณีเราสร้างนะครับใบอนุญาตก่อสร้างนะครับก็เป็นชื่อเรานะครับโฉนดที่ดินก็เป็นชื่อของเราครับแล้วเราก็พอ พอก่อสร้างเสร็จไอ้พอขออนุญาตก่อสร้างแล้วเราก็ดำเนินการการก่อสร้างไปเลยนะครับแล้วเราก็หาลูกค้ามาแล้วเราก็ทำการโอนให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ นอกจากว่าถ้าเราไปเอาที่ของคนอื่นมาสร้าง เราก็เอานะครับ ชื่อเนี่ยเป็นเจ้าของที่ใบขออนุญาตก่อสร้างให้เป็นชื่อของเราไว้ก่อนนะครับ แล้วเวลานั้นเราก็ค่อยไปเปลี่ยน อีกทีหนึ่งเปลี่ยนใบอนุญาตก็ได้เป็นชื่อเจ้าของโฉนดนะครับ ก่อนวันไปโอนนะครับ แล้วก็โอ้จากหาดใหญ่จากอะไรอ๋อจากยะลาโอ้โหนี่เนี่ยคอร์สนี้น่าสนใจมากโอเคนะครับฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็เลยนะครับมานะครับพูดว่า เวลาลูกค้าสนใจทำยังไงต่อพวกเราจะต้องเจออย่างนี้ครับเนี่ยเจอในหัวข้อสองหัวข้อนี้แหละนะฮะ เป็นไงครับหวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นนะครับประโยชน์ให้กับพวกเราทุกคนนะครับสำหรับที่จะเป็นเจ้าของโครงการเพราะว่ายังไงก็จะต้องเจอตรงนี้แน่นอนครับ อ่าโอเคส่วนตัวผมนะครับพอผมวิเคราะห์นะครับข้อมูล หาความเป็นไปได้ว่าแถวนี้นะครับ อำเภอนี้ มีโอกาสที่จะมีลูกค้าผมจะดำเนินการสร้างไปเลยนะครับนี่นะ ผมจะสร้างไปเลยพอสร้างไปเสร็จปุ๊บผมก็หาลูกค้ามาซื้อพอหาลูกค้ามาซื้อปุ๊บก็ถ้าผ่านก็สามารถโอนได้เลยแล้วก็รู้ผลภายในวันสองภายในหนึ่งเดือนนั้นได้เลย นะครับผมจะไม่ ไม่ไม่รอนะครับผมจะสร้างไปได้เลยหรือระหว่างสร้างนะครับก็มีลูกค้ามาอย่างอยู่ที่เมืองพลเนี่ยระหว่างสร้างไปเสร็จปุ๊บมีลูกค้ามาพอมีลูกค้ามาเสร็จปุ๊บผมก็ดำเนินการนะครับทำใบจองสัญญาจะซื้อจะขายไปไปด้วยก็ได้นะครับฉะนั้น ผมจะจะไม่รอนะครับผมจะสร้างไปก่อนแล้วก็มีลูกค้ามาซื้อนะครับแล้วก็ขายไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยขายไปด้วยอย่างเงี้ยอย่างของเมืองพลก็จะขึ้นอีกสองหลังสามหลังก็จะขึ้นต่อกันไปเลยนะครับฉะนั้นเวลานะครับข้อดีของการที่ว่าเราสร้างก่อนคือนะครับ เราจะไม่เสียโอกาสแล้วก็จะไม่พลาดนะครับถ้าเกิดแล้วเราจะไม่ต้องมารอคอยว่าสามเดือนสี่เดือนที่เรารอคอยอยู่ตรงนี้เขาจะเอาหรือไม่เอานะเพราะว่ามันจะมีทั้งสองแบบที่ลูกค้าเอากับลูกค้าไม่เอาพวกเราจะต้องเจอนะครับผมต้องยอมรับทำใจในข้อนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า ทุกเคสจะโอจะโอเคจะแบบไปดีทุกคนนะครับเราจะต้องเจอพวกนี้นะครับเอาบ้างไม่เอามั่ง มีเงิน ให้ไม่เต็มจำนวนมั่งแล้วลูกค้าจะต้องเพิ่มเงินมั่งอย่างเงี้ยลูกค้าไม่มีเงินเพิ่มต้องจะทำไงอย่างเงี้ยคือมันจะต้องเจอนะครับฉะนั้นฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพวกเราครับผมเดี๋ยวคอยติดตามกับกันคลิปหน้านะอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่านะครับมีคำถามอะไรหรือเปล่าอ่าโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม